ทะเลหมอกอยู่ไสพ่อบ้านเนี่ย
วังน้ำเขียวครับผม อำเภอวังน้ำเขียวจ้ะ
ป้าจ๋าสิเบิ่งทั้งขาไปขากลับ มีแต่หมอกหมอก อันนี้เวลา 7 โมงกว่าแล้ว แต่ก็ยังมีบรรยากาศแบบนี้ให้เบิ่งอยู่ นี่ วังน้ำเขียว นี่ ก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยจ้า เวลาสิเบิ่งตอนกลางคืนแล้วมาเบิ่งตอนขากลับ เป็นก็ค่ำคืนแล้วก็ตอนช่วงเช้า บรรยากาศแบบนี้เลยจ้า บรรยากาศที่พ่อบ้านเราตื่นเต้น เอ้ย มา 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 หมอก หมอก เพราะบ่เคยเห็นหมอกเด้ โอ้ย พุ้น เพราะอยู่แต่เมืองหลวงไม่มีหมอก มีแต่มลพิษ อันนี้เด้ พอเราข้างนอกออกไปเย็นเจี๊ยบเลยว่าซั่น นี่ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ แดดก็เริ่มออกกันแล้ว ก็สิเห็นบรรยากาศแบบนี้ ยังแบบสลัวสลัวเลย ไปเบิ่งอีกหนึ่งช็อต เขาเขียว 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 เขาใหญ่ ก็สิพาลูกๆหลานๆมาเที่ยว ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ นะ พระอาทิตย์ขึ้น แต่ก็ยังสลัวมากเลยจ้ะ สลัวสลัวอีหลี แบบลัวๆเลย นี่ ก็สิได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็มีฝนลงมา เนี่ย จะได้บรรยากาศมากเลยนะคะ เช้าเช้า เช้าเช้าๆ นาน ป้าจ๋าบ่ได้ไปท่องราตรี บ่ได้ไปเที่ยวที่ไหน มาวิ่งงาน แต่ได้ชมบรรยากาศ โอ้ นี่ ยังรั่วอยู่เลยจ้ะนี่ เดี๋ยวนี้ถนนหนทางมันก็สะดวกขึ้นเด้ ป้าจ๋าว่าสะดวกขึ้นเยอะ จากที่มาแซงกันขึ้น จากที่มาแซงกันขึ้น จากที่มาดันกันขึ้น ก็สิสะดวกขึ้นเยอะ สวยสวยสวย บรรยากาศงามๆ ช่วงเวลา 7 โมงกว่า 7 โมง เกือบ 7 โมง 20 ละ จะถ่ายอยู่ในรถ มันก็ยังงามอะนะ แต่ป้าจ๋าเห็นเพื่อนๆ นั่นหลายๆ ท่านเนาะ ถ่ายแถวๆ ช่วงลำตะคองก็สวย ถ้าเกิดว่าสะพานได้เปิดก็ยิ่งสิสวย สิได้เห็นลำตะคอง เจยาเพิ่นนั่นไปตกปลา สายเอ็น สายเอ็น ช่วงจังหวะ ทางนั้นก็เป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะ ก็สิประมาณนี้ ยังสวย ยังสวย โอ้ สวยมาก ไปไหนไปกัน ไปทุกเส้นทาง จากก็สิสั่นๆ สั่นๆ สั่นๆ อยู่เด้อ เขาทราย น่าสิเอิ้นจังซี่แถวนี้ เพราะว่ามันมีทั้งฝนบางพื้นที่ บ่ได้เฉพาะทุกที่เด้อจ้ะ ก็สิมีฝนตก เฮ็ดให้อากาศช่วงนี้สบายกับเมื่อวานนี่ที่ไปจัดวิ่งงานนี่มันก็สิสบายสบาย บรรยากาศ โอ้ งาม สิให้เบิ่งว่าตอนกลางคืนกับตอนเช้ามันสิเป็นแนวใด ตอนกลางคืนที่ป้าจ๋ากับพ่อบ้านมากะ มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเด้ จากรถๆ ติดๆ พอเฮามาเห็นจังหวะที่มันแบบ เออ แบบนี้ก็มีเนาะ แบบนี้นะ นี่เฮาก็สิมาปลูกรับขอบฟ้าทางนี้ มีดอกหญ้าอยู่ข้างทาง ก็สวยไปอีกแบบเด้อ เราไม่ต้องไปเที่ยวไกล ทุกมื้อนี้บ่ได้ต้องไปเที่ยวไกลเด้อจ้าเพราะว่ามีเพื่อนๆ มีพี่ๆน้องๆแต่ละบ้านเนาะเพิ่นอยู่นอกอยู่ในต่างประเทศเนาะ เก็บเกี่ยวมาฝาก แบบประจานี่สบายเลย เบากระเป๋า ไปเที่ยวกับเพื่อนๆเด้ สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป บรรยากาศดี ช่วงเวลา 7:20 กว่านาที พูน เราจะเห็นบรรยากาศ ลิบๆทางพ้น โอ้โห เบิ่งเด้อรถไหลมา รถใหญ่ไหลกันเนาะ แต่ก็อันตราย อันนี้น่าจะ ใกล้สิเข้าอุโมงค์แล้วบอกพ่อบ้านยังเนาะอีกล็อกหนึ่ง เอ้ย สวยเด้อนี่ป้าจ๋าว่า ถนนก็ดี นี่ เขาใหญ่เขาใหญ่ วังน้ำเขียว ป่าเฮ็ดได้นี่ก็เป็นตา ไปหาแมงจีนูนแท้ ไปหาแมงจีนูนไปหาเก็บเห็ดซะก่อนตัวนี่
ยอด
เก็บเกี่ยว บรรยากาศสองข้างทาง ส่วนมากพ่อแม่ผู้ปกครองก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวเขาใหญ่ วังน้ำเขียว อีหยัง
น้ำตกเหวนรก
บ่ซื้อมันหาบ่บ้านบ่ พระเจ้าว่าบ่ ว่าน้ำตกเหวนรก <laughs> มันแม่นอยู่บ่พระเจ้าสิเถียงว่าจังซี่นะ ไปซื้อ
สวยที่สุดในเขาใหญ่
เป็นตาย้านแท้
สูงดิ สูงมาก
เพราะปกติส่วนมากสิบ่ค่อยมาเช้าๆไปเลยเนาะส่วนมากสิมาแบบแลงเลย
สวยงาม
ค่ำเลยแบบนี้ นี่ อันนี้ก็คล้ายๆ หลังจากเบิ่งหมอกเมื่อกี้นี่อันนี้สิเป็นฝนแล้วได้เบิ่งทรงเนี่ยบ่แม่นสิหมอกแล้วมั้ง โซนนี่ เพราะว่าติดเขาเนาะ เขาใหญ่ ใครก็มาเที่ยว เพราะว่ามันใกล้ ใกล้เมือง ใกล้กรุงเทพมหานคร
อันนี้ทับลานนะจ๊ะ
เออ ทับลานบ่ โอ้ย งามแท้ๆ ดอกไม้ดอกไม้ ทับลาน พ่อบ้านเว้า ปตท. มันสะดวกสบายเลยเด้อจ้ะ มี ปตท. อยู่ทับลาน บ่ต้องห่วงเรื่องที่ อันนี้แม่นหยังก็ ตอนกลางคืนพ่อบ้านเคยเว้าแล้วรอบหนึ่ง อีหยังก็อันนี้ฮะ นี่ ก็พาเด็กเล็กเด็กน้อยมาท่องเที่ยวหั้นนะ นี่ฮะ หม่องเพิ่น นี่ สวยสวยสวย ก็สิได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ถ้ามาแบบเช้าๆ หั้นนะ ประมาณ 6 โมงก็สิได้บรรยากาศแบบนี้ล่ะ เพราะว่ามื้อนี้มันครึ้ม มันครึ้มแล้วก็มีหมอก แล้วพอได้เห็นหมอกแล้วก็คือเฮาได้อิ่มกับบรรยากาศหั้นนะ โอ้ย ปูนต้นนี้แม่นสะออนนะคะ ก็เหลืองจึ่งครึ่งอยู่ เออ พี่ๆ น้องๆ อยู่แถวนี้คือสิไปเก็บผักหวานเนาะ สะออนเด้ ผักหวาน ผักหวาน นี่ เพราะว่าบ้านเพิ่นใกล้เขาอยู่ ทับลาน ทับลาน อยู่ทาง อยู่ทาง เอ้ย ดอกกะเหลา ดอกกะเหลา พ่อแม่พี่น้อง ดอกกะเหลา บ้านเฮาเอิ้นดอกกะเหลา ที่จริงแล้วมีชื่อว่าหยังก็ เอาอีหยังก็คือเฮ็ดแบบนั้น มันก็สิได้บรรยากาศแบบนี้ล่ะจ้ะนี่ ทับลาน เพิ่นก็มีแหล่งท่องเที่ยว มีอิหยังหลายๆ อย่างอยู่ดอก แต่ที่ป้าจ๋ามักมากที่สุดก็คือเว้าให้ฟังมื้อตอนช่วงกลางคืน แต่สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ กล้วยไม้ กล้วยไม้ กล้วยไม้ที่แบบสวยงามละลานตา มีกล้วยไม้ให้เราเลือกซื้อ มีกล้วยไม้ให้เราเลือกซื้อ
6 โมงแล้วนะ
โอ้ อันนี้เพิ่นแต่ง ฮอดแล้วบ่เดี๋ยวนี้ อ้าว เว้าไปเว้ามา ป้าจ๋ามาฮอดอุโมงค์แล้ว พ่อแม่พี่น้องเนี่ย เอ้ย เบิ่งกลางคืนมื้อนั้น กลับมาเบิ่งตอนเช้ามื้อนี้เด้อ
สองช็อต
เออป้าจ๋าสิให้เบิ่งสองช็อตเด้อจ้ะเด้อ ช็อตกลางคืนกับช็อตช่วงเช้า แต่ถ้ามันบ่เห็นวิวแบบนี้ป้าจ๋าก็คือสิบ่ได้ถ่ายดอกวิวหยังบรรยากาศมันมีหมอกหั้นนะ ออกมาแล้วเนี่ย เหมือนได้ไปเที่ยว เออ งามอยู่เด้งามงามงาม โซนนี่มันก็สิยังมีป่าดงดิบอยู่ ยังมีป่าดงดิบ ป่าเบญจพรรณเด้ พ่อบ้านเว้ามันแม่นอยู่บ่ป่าเบญจพรรณ มั่วคักได้ มั่วคักป่าเบญจพรรณก็ใช้กับพวกพืชอ่อนๆ อันนี้ป่าดงดิบหมายถึงว่าป่ายืนต้นที่ใหญ่ แล้วก็มีต้นไม้ที่แปลกหูแปลกตาเนาะที่เราบ่เคยเห็นเพราะว่าความลึกแล้วก็ความสูงเนาะจากระดับน้ำทะเลนะ แต่ที่มีสูงกว่านี้ก็ยังสิมี อันนี้เป็นแค่นิดๆหน่อยๆ นี่ก็เบิ่งคลุมเครือคลุมเครือคือสิแบบว่า คนสิมานี่ป้าจ๋าว่าเบิ่งครึ่งๆโซนผู้ว่าเป็นอันนั้น เป็นหมอก พัดมาฮอดนี่ผัดเป็นแบบ มันเป็นภูเขาเนาะอย่างว่า มันก็เลยอันนั้น เขาถึงว่าเวลา เออ แม่น เขาถึงว่าเวลาไปภาคใต้หั้นนะ ปกติเพิ่นมีสามฤดู ภาคใต้สิมีสี่ฤดูก็ไปใจตนเพิ่นอยู่เด้เนาะ มืดเมฆก้อนเดียวฝนยังตก เอ้นะเดี๋ยวฝนตกนะเพราะว่า ไปฝนตกอีกทีอ้าว
มีแต่ฝนกับร้อนบ่มีหนาวมีสองฤดู ภาคใต้มีแค่สอง
สาม
มันเป็นสี่เนี่ยสอง
เจอกันหนาวบ่ได้ว่าสี่ฤดู เออ
สอง ภาคใต้มีแค่ฝนกับร้อน
ภาคใต้มีฝนกับพรมาเที่ยงป้าจ๋านี่ เห็นบอกคลิปที่ป้าจ๋าลงไปอย่างก็ภาคกลางตอนล่างอะนะป้าจ๋าน่ะเว้าถูกแล้ว เพิ่นเลยเว้าว่าอันนั้นได้ว่า FC พี่น้องเลยบอกป้าจ๋ามาว่าป้าจ๋าเว้าผิดเด้อแม่นพ่อบ้านแหละบอกป้าจ๋า ป้าจ๋าน่ะเว้าถูกแล้ว เพราะว่าป้าจ๋าได้ยินเพิ่นเว้าอะนะได้ยินเขาเจ้าเว้ามาว่า มันเป็น เป็นภาค เพิ่นว่าเป็นภาคใต้ตอนบนนี่ อย่างว่าที่จริงอะมันเป็นภาคใต้
ภาคกลางตอนล่าง
นี่เห็นบ่ เพิ่นมาเถียงว่าภาคกลางตอนล่างอีกได้นี่ <laughs> เอฟซีสิเว้า มันบ่ถืก
ตอนแรกว่าเขาบอกตอนบน
เอ้ย มันบ่ถืก
กล้วยไม้แล้วหมดละ
พ่อบ้านว่า โอ้ย พ่อบ้านใจเย็นๆ เด้อ ขับเบาๆ แล้วก็ช้าๆ นี่มันแม่นอยู่บ่ เอ้ย แม่น โอ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย นี่ที่ป้าจ๋ามัก มัก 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 ที่ป้าจ๋ามัก มัก เอ้ย เอ้ย มักทุกแบบเลย ไป
กระจกลงถ่าย มัวได้ไหน
ได้
ให้กระจกมัว
ได้ ไป โอ้ย มันบาดหัวใจป้าจ๋าคักเลย เพิ่นก็สิขายของฝากของต้อนแบบนี้ล่ะ นี่ ระวังเด้อหมา เหยียบหมาเพิ่นเด้ มาทางนี้เนาะ เออ มะยมชิด ที่ป้าจ๋าไปอัน นครนายกก็บ่ได้อันถ่ายดอก เพราะว่าเวลาแล้วก็อันน่ะ ป้าจ๋าก็บ่อันนั้น ก็จะเป็นของฝากของต้อนเนาะ นี่ เพิ่นก็สิมีมะยมชิด มีหน่อไม้ มี นี่
ผลไม้ตามฤดูกาล
เออ ผลไม้ตามฤดูกาล ช่วงน้อยหน้า หมากเขียบก็สิมี หมากเขียบก็สิมี หมากข้าวโพดแบบนี้หั้นนะเจ้า โอ้ย นี่ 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 ป้าจ๋ามัก มัก มักกล้วยไม้เอ้ย อู้ มักคัก มักคัก ให้มาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ นี่ ก็อยากลายลายหูลายตาจักหน่อยเด้อ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ นี่ เบิดแล้วบ่ มีอีกโซนหนึ่งแม่นบ่ ป้าจ๋ายังบ่อยากให้มันเบิด <laughs> เพราะว่ามัก ก็ฝั่งพุ่นก็มีคือกันจ้ะฝั่งพูฝั่งพู นี่ฝั่งพู
ไปใหม่
เพิ่นก็ขายคือกันจ้ะนี่
ไปใหม่อยู่ฝั่ง
กล้วยไม้ส่วนมากก็ขา เอิ้นว่าขาขึ้นหรือขาลงพู
ขาขึ้น
ประมาณว่าแค่บ่
ขาลงไปโคราช
อันรถอันนั้นมาเสิบ่ได้ดอกรถนี่ยามมันหัก ป้าจ๋าไปเมื่อก่อนยังบ่ได้ถ่ายดอกบานรอป้าจ๋าละบ่บุ ซื้อมาได้ต้นหนึ่ง ก็บ่รู้ว่าเป็นดอกสีหยัง ถามคนขายคนขายก็บ่ค่อยรู้เรื่อง ป้าจ๋าก็บ่จักซื้อ แต่รู้ว่ามักนี่อันนี้ก็อีกเป็นอีกจุดหนึ่ง โอ้ยทางภู
สุดท้ายแล้ว
โอ้ย ป้าจ๋าหันไปบ่ทันเด้อ เพราะว่าเห็นทางนี้เห็นทางนี้หั่นนะอันนี้ก็สิเป็นจุดสุดท้ายแล้วยังสิมีอยู่บ่ฮะอันนะ
หมดแล้ว
ก็เบิดแล้วจ้ะก็ช่
ลงแล้ว
วงของขายหรือหยังก็เป็นการที่ลงแล้วบ้านนี่ก็สิลงไป อีหยังก็ลงไปฮอด
แยกกระปิดปะ
แยกกระบินปลาจีนเข้าสักแก้วหรืออีหยังแบบนี้นะนี่ก็สิมีต้นไม้ที่เพิ่นปลูก ประดอกประดับ ไม้เนื้ออ่อนไว้ประดับอ่ะนะไผมักไม้ประดับก็สิประมาณนี้แหละเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อป้าจ๋าสิให้เบิ่งสองช่วงก็คือที่ป้าจ๋าว่าช่วงกลางคืนแล้วก็มาเบิ่งช่วงเช้าเพราะว่าน้อยนักที่ป้าจ๋ามีโอกาสที่มาช่วงเช้าเพราะว่าพ่อบ้านจะต้องพักผ่อนก่อนเนาะ พักผ่อนก่อนแล้วก็จังค่อยขึ้นมาแบบนี้ ย่านมันง่วง นี่ก็ถ้าเมื่อยมองใดก็สิพักอีกรอบนึงเพราะว่า วิ่งงาน3รอบเนาะจ้ะสำหรับวันนี้ป้าจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า FC พี่ๆน้องๆพ่อบ้านขอบคุณแน่ว่าสิหันไปมันสิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หกหกกันนะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อจากลายหูลายตาแน่ก็อยากมัวๆมืดๆแน่ล่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อที่ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ป้าจ๋าลงคลิปไปเนาะ ลงคลิปไปว่าป้าจ๋าบ่มีเวลาอันน่ะพี่ๆน้องๆเลยเมื่อน่ะท้องเสียแล้วก็ขอบคุณกำลังใจความห่วงใยของพี่ๆความห่วงใยของพี่ๆน้องๆทุกๆบ้านที่มาส่งกำลังใจดีๆให้ป้าจ๋าและกับพ่อบ้านเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณมากๆค่ะป้าจ๋าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวสิเลาะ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  ขอบคุณนะคะ